คุณผู้ชมครับทางกระทรวงศึกษาธิการได้ประสานไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานโรงพยาบาลและกลุ่มอาคารที่พักอาศัยจังหวัดปทุมธานีครับจัดตั้งเป็นศูนย์พักคอยเฉพาะกิจสำหรับบุคลากรทางการศึกษานะครับเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายตรวจฟรีมีที่พักจัดส่งถึงมือแพทย์ครับ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารสถานที่ห้องพักและการบริหารจัดการของบริษัท The Letter Park วันจำกัดจังหวัดปทุมธานีที่เอื้อเฟื้อสถานที่เพื่อให้ครูบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการและครอบครัวในกลุ่มเสี่ยงรวมถึงผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าพักคอยโดยได้รับความร่วมมือจากกลุ่มโรงพยาบาลจุฬารัตน์ในการดูแล พื้นที่ศูนย์พักคอยเป็นอาคารสูง แปด ชั้น จำนวน ห้า อาคาร ห้องพักอาศัยมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นสำหรับการพักรอคิวการรักษาและมีการดูแลตลอดจนกว่าจะส่งถึงมือแพทย์
กระทรวงศึกษาธิการเองนะคะก็ได้มีความ เป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรการศึกษาของเราเองนะคะตลอดจนก็ได้ทราบว่าขณะนี้ทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและทุกภาคส่วนราชการเอง ก็มีความเรียกว่าร่วมกันทุกฝ่ายนะคะในการที่จะช่วยกันในการที่จะแบ่งเบาในเรื่องของการจัดสถานที่พักนะคะให้กับ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ดีนะคะหรือผู้ที่อยู่ในกลุ่มสีเขียวหรือผู้ที่อยู่ในกลุ่มที่กำลังอยู่ในกลุ่มที่จะสามารถที่จะนำเชื้อเพื่อจะเผยแพร่ให้มีการกระจายออกไปมากขึ้นนะคะ
นโยบายตรวจฟรีมีที่พักจัดส่งถึงมือแพทย์ของกระทรวงเพื่อต้องการสร้างขวัญกำลังใจช่วยเหลือดูแลครูบุคลากรและครอบครัวกลุ่มเสี่ยงและผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในทุกขั้นตอน ซึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มหน่วยงานต้นสังกัดจะจัดเตรียมสถานที่หรือศูนย์พักคอยในชุมชน Community Isolation Center ซี ไอ ซี อย่างเร่งด่วน บุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการต้องการติดต่อขอรับบริการสามารถประสานผ่านศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการหรือสบคสธสายด่วนการศึกษาโทร หนึ่งห้าเจ็ดเก้า การช่วยเหลือตามนโยบายนี้ไม่ได้เป็นเพียงสวัสดิการที่ดูแลบุคลากรทางกระทรวงเท่านั้นนะครับแต่มีความตั้งใจที่ต้องการให้บริการนี้สามารถเข้าถึงประชาชนทั่วไปได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆจากสธสามร้อยหกสิบองศาได้นะครับทั้งทาง Facebook และ YouTube Channel ซี เอส สาม Thailand News และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอส สาม พลัส ดอท คอม ครับ